สวัสดีทุกคนอาจจะสงสัย ว่าเฮ้ย ผมเป็นใคร ทำไมต้องพูดเบาๆจริงๆแล้วช่วงนี้มันคือช่องดราม่า ในรูปแบบ ASMR ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าคุณจะทำไปทำไม เอาเป็นว่า ตอนนี้ก็ยังไม่มีชื่อช่อง นี่จะเป็นคลิปแรก ที่ทำดราม่า ในรูปแบบ ASMR หรือว่า SAMR ว่าไอ้บาย ช่างมันเถอะ วันนี้จะมาพูดเรื่องน้องชมพู่ ใครเป็นเหมือนผมบ้าง ทุกวันนี้ดูรายการข่าวติดตามข่าวมีช่องจอหนึ่งแหละ นำเสนอเรื่องน้องชมพู่ตลอด คือเราก็อยากรู้ว่าเฮ้ยตกลงใครเป็นคนฆ่า แต่ไอ้แม่ย้อย ข่าวที่นำเสนอแต่ละวัน ร่างทรง เย็ดเก พระอย่างเงี้ย ทำนายอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างเงี้ย ไอ้แรกๆก็พอรับได้ แต่หลังๆมันเริ่มเยอะไป แต่ทุกวันที่กูติดตาม จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระมาทำนายหรือไม่ก็ร่างทรงมาทำนาย ไอ้ล่าสุด ร่างทรงให้น้องชมพู่สิงร่าง เอ้ย มึงทำข่าวเหี้ยอะไรเนี่ย คือตอนแรกอะ กูก็ไม่เชื่อนะ กูว่าเรื่องพวกเนี้ยมันก็งมงายอะ มันมีส่วนน้อยที่เป็นเรื่องจริงอะ แต่แม่งมึงก็เสนอมาสั่งเสนอกล่อมสมองกูเชื่อไหมทุกวันเนี่ยกูเริ่มเคิมแล้วไอ้ว่าแม่งเข้าร่างได้จริงๆหรือเปล่า ทุกวันเนี่ยกูดูข่าวช่องเนี่ยเหมือนกูดูรายการคนอวดผี คือทุกวันนี้พอข่าวช่องนี้มาน้องชมพู่มา กูรู้สึกว่า กูจะกดดูเพื่อ ทั้งที่กูอยากรู้นะ แต่พอกูเข้าไปดู ก็จะได้คำถามว่า กูเข้ามาดูเพื่อ ไอ้เหี้ยร่างทรงอีกแล้ว ใครเป็นเหมือนผมบ้าง คอมเมนต์หน่อยผมหน่อย เราจะรู้ว่าเราชนะกันด้วยกัน ก็ไม่มีอะไรมากคิดที่ไม่มีอะไรเลย แค่อยากระบายแค่อยากบอก